Bounds.
ใช่เอ๋ วันนี้พามาดูรถ รถ รถอะไรดีอะเก็บสภาพแล้วกัน เก็บสภาพแบบ อะไรไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เอาให้มันดูใหม่อ่ะ เออ เก็บให้มันดูใหม่ อันนี้รถปั้ม เอ้ย ไม่ใช่ รถปั้น จะเรียกว่าเบิกทั้งคันก็ไม่ใช่ ถูกปะ เบิกเป็นบางชิ้น อันนี้ อันนี้หัวเถิกเนาะ ชุดสีก็ทำแล้วนะครับ ชุดสี ชุดสีเป็นเก็บสีใช่ปะ
ใช่แท้
แท้เก็บสี เฮ้ย เดิมๆมันสีอะไรเนี่ย สีแดงเหรอ
เปลือกชิ้นนั้น เบิกใหม่มันแตกข้องกลางชำรุด
อ๋อ อันนี้ อันนี้เบิกใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โดนค่าสีเท่าไหร่เนี่ย
พันไปปลายครับ
พันปลายปลาย เอ้ย เนียนอยู่นะเนี่ย ดูดิ เงาแวบเลย อันนี้ประกอบเดี๋ยวแปะสติกเกอร์เลยป่ะ
ได้เลยครับ
อันนี้ก็พวกชุดไฟนะครับ ชุดเป็นงาน ไม่ ไม่ ไม่ใช่แท้ แท้ไม่ไหวนะ เฮ้ย มันก็ตั้ง ตั้ง แต่มันตั้งกันไม่เยอะนะ แต่พอหลายๆชิ้นแล้วมันเยอะเลยนะ จริงป่ะ
ใช่
อย่างชิ้นนี้เท่าไหร่เนี่ยไฟหน้าเนี่ย สองร้อยกว่าบาทมั้ง ถึงป่ะ
มันมีราคาช่าง
อ๋อ ไม่มีราคาช่าง เนี่ย ฮาวอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นพวก อ่า ไฟเลี้ยว วางกับพื้นเลยใช่ไหม ดิบๆ อืม อันนี้นี่คือไม่ได้ต้องไม่ต้องเอาน็อตออกใช่ไหมไออันนี้คือใช้น็อตตัวนี้เลยใช่ไหมไอ้ปั๊มเนี่ย อ๋อแล้วน้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้ว
พูดไปเลยครับ
อุดไปเลย แสดงว่าเปลือกตัวนี้ไม่มีรูปั๊ม อันนี้จะแปะ แปะสดหรือว่าแปะน้ำ
แปะน้ำดีกว่า
แปะน้ำดีกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตอนแปะจะนี่จะแปะเลยไหมเนี่ย
ยัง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 
ก็คือประกอบครบคันถึงจะแปะใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวรอชมเลยดีกว่า ทันไหมเนี่ยวันนี้
ทันครับผม
ทุกอย่างใส่ให้ครบ คันที่แล้วโชคตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่
น่าจะคู่ที่สามแล้วมั้งที่ผมมา มามาหาเนี่ย เครื่องทำปะเดิม
เดิมฟิตใหม่ ไซส์ห้าสิบ ลูกแทะไปแทะทุกอย่างแท้หมด
ๆเบาะนี่อ่ะ
บอกเอาไป หุ้มใหม่ครับ
หุ้มใหม่อ๋อนี่เบาะหุ้มใหม่เหรอ
ใช่
อืม แพงไหมเบาะเนี่ย
กี่บาท
ไม่กี่บาทเนาะ สองสามร้อยถึงไหม คันนี้ทำให้ขี่เองหรือว่าขายขายแน่นอนเลยเห็นว่าทะเบียนสวยด้วยนะ นี่ทะเบียนเฮ้ย ไอ้ป้ายมันอยู่ไหน
นู่นนู่นของ
กองอยู่นั่นแหละโอ้โหเลขสวยๆนู่นเห็นไหมน่ะ อยู่ในดง
แจ้งป้ายใหม่
ก็คือเอาเลขเดิมนี่แหละ
ใช่ใช่แจ้งป้ายใหม่
โอ้โหดูเลขดิ สองสามสี่อู่ทอง
อ่างทอง
เหรอเอออ่างทองอ่างทองอู่ทองนี่มันอำเภอ <laughs> ประกอบแล้ว ทำไมไม่ใส่ปีก่อนนะ
มันมีลายนี้
อ๋อ แปะก่อนแล้วค่อย ถูกปะ
ใช่ แล้วแต่คนถนัด
เฮ้ยจะ เข้าทำไม เริ่มติดอะชิ้นแรก อันนี้ใช้น้ำอะไรเนี่ย มีฟองเนี่ย
สไลด์สไลด์
ใช่เปล่า อืม อยู่นะ
อยู่แล้ว
อ๋อ ไอ้ตรง ไอ้ตรงนี้มันเป็นร่องปีกทับเนาะ อ่า มันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว แจ่มเลย คันนี้ถ้า คันนี้เดี๋ยว อันนี้มันใช่ลายแรกหรือว่าลายสอง เอ้ย ลาย ไอ้รุ่นแรกดิ นี่ กับหัวด้วย ปีสองพันสอง แผ่นเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท โอกาสฟอร์มก็มีน้อยเนาะ
น้อย
ขยับได้ด้วย ค่อยดึงค่อยดึง แล้วผมจับให้ โอเค จุ่มไปเลย อยู่ไหมเฮ้ยได้ละได้ละ เรียบร้อยตรงนี้ได้เลย มา อันนี้แปะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งฝั่งซ้าย แปะแล้ว
อย่ามาม้านะครับ สติ๊กเกอร์เทียม
<laughs>
มันอาจจะไม่ค่อยเข้ารูป
เขียมก็รอได้ แปะแล้ว สำหรับ น้องๆที่เริ่มงบน้อยๆก็เทียมก็ได้เนาะ
เทียมเลย
เกิดอนาคตมีงบ เยอะ
ไปว่ากัน
เออ ค่อยว่ากัน อันนี้มันเดี๋ยวนี้พวกปั๊มแถวทงปั๊มแท้เบิกง่ายแล้วนี่ ซื้ออะไรมีเยอะแล้ว คลิปที่แล้วน่าจะเป็นเวฟหัวเถิกคันแดงขายไปแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย
นะ หลุดแล้ว คันนี้ยิงทรายยิงทรายทั่วไปเนาะ
ยิงทรายให้สะให้สะอาด
แค่ให้สะอาด เดี๋ยวคนซื้อเขาก็ไปทำเองแหละ
โอ้นี่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะสติกเกอร์นี่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวศูนย์ฮอนด้า ไปเบิก ชุดสีหน่อย ของผมนี่แหละ แต่พอดีให้ น้องชวนเป็นคนไปเบิกให้ ทำไมเราไปเบิกนี่ได้พิเศษกว่าเขา
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย คันนี้คันนี้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย อาทิตย์หนึ่ง
วันนี้ก็เสร็จแล้ว
เปิดทั้งคันเนี่ยนะ เดี๋ยวคันนี้เสร็จเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวกัน พรุ่งนี้ทันไหมเนี่ย ทันใช่ไหม โอเคครับแปะ เสร็จเรียบร้อย มันก็ไม่ยากนะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็เสร็จเนาะ ก็คือเก็บยันโครงเลยเนี่ย พ่นหมดอ่ะ อันนี้ใส่ปีกนะใส่ปีกประกอบ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ สวัสดีครับ พามาดูแปะสติกเกอร์